อ่ะ เริ่มทุกคน อันนี้เป็นคลิปติวเนาะสรุปการเคลื่อนที่แนวเส้นตรง บทที่1ของม.4 อันนี้คือฟิสิกส์พี่ปินเนาะจะมาสอน อ่ะจดตามอ่ะให้เวลาเปิด2นาทีแล้วจดตาม ฟังนั้นถ้าเกิดน้องจำได้หมดน้องไม่ต้องจดตามได้ฟังพี่แต่ลายมืออาจจะไม่สวยฟังและจำแบบ จะเป็นพื้นฐานและในห้องเรียนน้องจะเรียนแบบสนุกเข้าใจไปเรื่อยๆจนน้องสู่เทพมา เริ่ม การเคลื่อนที่แนวเส้นตรง แนวเส้นตรง นี่คือชื่อบทเนาะ สิ่งที่ต้องรู้อย่างแรกคือ มี2ปริมาณ ที่ต้องจำเลยคือ สเกลาร์ กับเวกเตอร์ ยังไง สเกลาร์กับเวกเตอร์ต่างไงเอาเริ่ม สเกลาร์ เริ่มจากสเกลาร์ก่อน คือ มีแค่ขนาดไม่มีทิศทาง อ่ะมีแค่ขนาดทิศทาง เดี๋ยวพี่จะมา อธิบายเข้าใจใหม่เดี๋ยวฟังไปก่อนฟังไปเรื่อยเพลินๆไปก่อน สเกลาร์คือมีแค่ขนาดไม่มีทิศทางมีอะไรบ้างของสเกลาร์มี อัตราเร็วไง อัตราเร็ว หรือ v เท่ากับ s ส่วน t หน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นเมตรต่อวิ จำหน่วยด้วยเดี๋ยวพี่มาสอนสำคัญยังไง ระวังโดนข้อสอบหลอกพี่บอกเลยพี่ผ่านมาแล้ว ต่อไประยะทาง คืออธิบายก่อน ระยะทางคือ ระยะทาง ทั้งหมด ที่ใช้เคลื่อนที่ สูตรเลยคืออะไร นี่ไงจาก v เท่ากับ s ส่วน t กลายเป็น s เท่ากับ vt จำ หาบ่อยในระยะทางหน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็นเมตร พี่รู้ได้ไงว่าหน่วยเป็นเมตรก็นี่ไง S เรารู้ V ว่าหน่วยเป็นอะไร มาไหม S เรารู้ V ว่าเป็น หน่วยเป็นเมตรต่อวิ T หน่วยเป็นวิ วิตัดวิ เหลือเมตร นี่ เพราะฉะนั้น S จะหน่วยเป็นเมตร S นี่คือเมตรนี่คือหน่วยของ เมตรนี่คือหน่วยของระยะทางนะ ต่อไปเป็นเวกเตอร์เวกเตอร์ นี่แหละเจ้าการ เวกเตอร์ คือสนใจ ทั้งขนาดและทิศทาง เอาพี่เริ่มไปแล้ว มาขยับมาก่อน มีทั้งคือสนใจทั้งขนาดและทิศทางมาคือยังไง เดี๋ยวจำไปก่อนเพลินๆเดี๋ยวพี่อธิบายเข้าใจ บางคนเริ่มไม่เข้าใจแล้ว เฮ้ยพี่ปิดคลิปดีกว่า โอ้โหน้องใจเย็นๆ มาฟังตั้งใจก่อน เวกเตอร์มีอะไรบ้าง การกระจัด จำนะ การกระจัด คือ ระยะทาง จากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้าย สูตรคืออะไร S เท่ากับ VT เครื่องหมายด้านบนนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายเวกเตอร์ มีการกระจัดมีอะไร ความเร็ว ความเร็วสูตรคือ v เวกเตอร์ v ห้อยเวกเตอร์เท่ากับ s ส่วน t เวลาไม่ต้องคิดทิศทางเนาะ ไม่เกี่ยวกัน ต่อไปมีอะไร ความเร่ง หรือ a เท่ากับ v ลบ u ส่วน t หน่วยเป็น เมตรต่อวิกำลังสอง มา งง บางคนงงแล้ว อ่ะ พี่จับให้ดูเลย สเกลา vs เวกเตอร์ ยกแรกเลยนะ ระยะทาง กับการกระจัด จำได้ไหมหน่วยเดียวกันแค่มีเวกเตอร์ขึ้นมาเป็นไงมาดู สมมุติ พี่อยู่ตรงนี้ พี่จะเดินจากตรงนี้ เดิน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  แล้วโรงเรียนพี่อยู่ตรงนี้ อันนี้โรงเรียนพี่ปุ๊บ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  พี่ใช้ระยะทางตรงนี้5 เมตร ตรงนี้10 เมตร ตรงนี้5 เมตร พี่ถามว่า ระยะทางเท่ากับเท่าไหร่ ทางเท่ากับการกระจัดเท่ากับ ระยะทางคือระยะทางทั้งหมดในการเคลื่อนที่ก็นี่เลย5 10กับ5รวมกันเป็น20ก็เนี่ย5บวก10เป็น15 15บวก5เป็น20ตอบเลย20เมตร และการกระจัดคืออะไรครับพี่โอ้โห มา การกระจัดคือจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายนี่ น้องลากตรงนี้เลยอันนี้คือการกระจัด คือเท่าไหร่นี่ไง10เมตรตอบเลย เท่ากับ10เมตรจบ จบ ต่อไปคือ อัตรา เร็ว vs ความเร็วคืออะไร เช่นพี่ให้โจทย์มา กล่องตัวเนี้ย เคลื่อนที่ จาก0เคลื่อนที่ v เท่ากับ2 เมตรต่อ s เคลื่อนที่เป็นเวลา เคลื่อนที่เป็นเวลา5 วินาที ระยะ ทาง เท่ากับกี่เมตร คิดไง อัตราเร็วคือสนแค่ขนาดไม่สนทิศทาง ให้แกนนี้เป็นบวกฝั่งนี้เป็นลบ สนขนาดไม่เป็นทิศทางนะ อัตราเร็วข้อนี้ก็จะตอบเป็น v จากสูตร v เท่ากับ s ส่วน t ก็เท่ากับ s เท่ากับ v คูณ t v ค่าเท่าไหร่2 t มีค่า5วิ เพราะนั้น s จะเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที แต่ว่าถ้าเกิดเป็นความเร็วใช่ไหม ความเร็วจะสน ทิศทาง ก็กลายเป็น v เวกเตอร์เท่ากับ s ส่วน t v ค่าเท่ากับ 2 เมตรทิศบวก v s s ให้หา t มีค่า 5 ย้าย 5 ไปคูณ 2 เป็น 10 10 เท่ากับ s เพราะงั้น s เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที พี่แล้วมันต่างกันยังไง ยังไม่เห็นมา เดี๋ยวพี่ให้โจทย์ไปทำ อันนี้คือแกนบวก อันนี้คือแกนลบ อันนี้แกนบวกเนาะ จะไปทำเคลื่อนที่ไปทางนี้ 2 เมตรต่อวิ เคลื่อนที่เป็นเวลา 5 วินาทีนะ แบบละเอียดเลย น้องหาการ กระจัด กับระยะทางให้พี่หน่อย ให้เวลา 10 วิ เท่าไหร่ เหมือนเมื่อกี้เลย การกระจัด เท่ากับลบ10ระยะทาง เท่ากับ10เหมือนเดิม เพราะว่าอะไร การกระจัดสนทิศทาง ระยะทาง ไม่สนทิศทาง จบ ต่อไปความเร่งก็ v ลบ u v ลบ u ส่วน t ก็คือ ความเร็วปลายลบความเร็วต้นส่วนเวลาคิดค่าออกมาเลย แค่นั้นน้องไม่งงแล้ว ต่อไปเป็นหน่วยที่ต้องจำการแปลงหน่วย อันนี้สำคัญ จำแค่นี้พอ นาโน ถึงเทระ นาโนถึงเทระ การแปลงหน่วยทำไงพี่เช่น เขาให้หน่วยมาเป็น เคลื่อนที่10กิโลเมตร อยากรู้ว่าจะได้กี่เมตร จะเท่ากับกี่เมตร น้องก็ต้องเอาตัว k ออก เมื่อ k ออกน้องจะได้ค่าเมตรมา เอา k เท่ากับเท่าไหร่ กิโลเมตร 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 กิโลเมตรอยู่ตรงนี้ 10กำลัง3ก็จะเป็น 10 คูณ 10กำลัง3เมตร เท่ากับ ใส่หน่วยไว้เท่ากับเท่าไหร่10คูณ10กำลัง3 10กำลัง3เท่ากับ 1,000 1,000คูณ10เท่ากับ 10,000 ตอบ 10,000 เมตร10 กิโลกรัมเท่ากับ 10,000 เมตร อ่ะพี่ให้อีก สมมุติ เคลื่อนที่ได้ 1,000 เซนติเมตร จะเท่ากับกี่เมตร อ่ะเท่ากับเท่าไหร่ไปหามา10 วิ ให้เวลา10 วิ ปั๊มปึ้มปึ้มปึ้มปั๊มปึ้มปึ้มปั๊ม พี่เงียบไปแล้วโอเคมา10 วิ อ่ะหมดเวลา ก็จะเป็น 1,000 คูณเซนติเมตรเท่ากับเท่าไหร่ เซนติเมตร10กำลังลบ2คูณ10กำลังลบ2เมตรจะเท่ากับ กี่เมตรเติมเมตรไว้รอ10กำลังลบ2คือเท่าไหร่ คือเท่าไหร่1ส่วน 1ส่วน 100ก็0ตัด0 0ตัด0เหลือ10ไง ก็10กำลังลบ2คือ 0.01 อ่ะหรือคิดเป็นอะไร10กำลังลบ2เท่ากับ1ส่วน100ก็100อ่ะเดี๋ยวพี่คิดให้ คูณ10คูณ1ส่วน100 0ตัด0 0ตัด0เท่ากับ10เมตรตอบ น้องลองไปฝึกนะนี้เรื่องนี้สำคัญ ต่อไป สูตรพื้นฐานที่ต้องจำได้เลยคืออะไร อันนี้สำคัญมากสูตร พื้นฐาน จำไว้ให้หมด สูตรด้านบนก็ไปทวนนะอันนี้สูตรพื้นฐานแบบ4สูตร บางที่สอน5สูตรเนาะพี่ให้จำ4สูตรพอไอ้สูตรไอ้ VT ลบเนี่ยมันแบบ มันก็ย้ายปกติอ่ะสูตรแรกคืออะไร V เท่ากับ U บวก AT สูตร2คือ S เท่ากับ UT บวก1ส่วน2 AT กำลัง2สูตร3เท่ากับ S เท่ากับ U บวก V ส่วน2คูณ T สูตร4เท่ากับ V กำลัง2เท่ากับ U กำลัง2บวก2 AS คืออะไรมีตัวไหนมีอะไรก็แทนข้อนั้นไป อ่ะจำ5สูตรให้ได้ปั๊บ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  จำให้ได้ จำพวกนี้ให้หมด อันนี้คือพื้นฐาน ทั้งหมด แล้วก็มีความเร็วเฉลี่ย ความเร็วเฉลี่ยก็ระยะทางทั้งหมดหารเวลาเงี้ย ชิล มา ลองทำโจทย์เลย อันนี้คือคำตอบที่พี่คิดไว้ให้แล้วน้องก็แสดงวิธีทำกันนะ มา พี่ให้เวลาน้องทำเอง 10 วิ วัตถุเคลื่อนด้วยความเร็วคงที่ 15 เมตร นาน 6 วินาที จะเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่ ความเร็วคงที่คืออะไร มา ความเร็วคงที่ใช้ v เท่ากับ s ส่วน t อัตราเร็วคงที่อะไร อัตราเร็วคงที่ ใช้ v เท่ากับ s ส่วน t ก็คืออะไร ไม่ต้องใช้ทิศทาง ถ้าเกิดไม่คงที่ก็ใช้ 5 สูตรนะเนี่ย 5 สูตรเนี้ย 5 สูตรนี้เนาะ นี่ เมื่อความเร่งไม่คงที่ต้องใช้ 5 สูตรนี้ ความเร็วคงที่ง่ายเลย พี่บอกข้างบน เป็นเท่าไหร่ จาก v เท่ากับ s ส่วน t ให้ความเร็วมาเป็น 15 หาระยะทาง s 6 วิ ก็กลายเป็น s เท่ากับ 15 คูณ 6 ระยะทางก็มีค่า 6 5 30 ทด 3 6 1 6 ทด 3 เป็น 90 เมตร ถูก เข้าใจเนาะ วัตถุจากอยู่นิ่งเร่ง 3 เมตร เป็นเวลา 5 วินาที หาระยะทางที่เคลื่อนที่ เอาเลยนะ ความเร่ง ความเร่ง ความเร็วคงที่คืออะไร ไม่มีความเร่ง ไม่มีความเร่ง ต้องใช้สูตรนี้ แต่พอมีความเร่งเข้ามา มันทำให้ความเร็วไม่คงที่ใช้สูตร 5 สูตรด้านบน มีความเร่ง ใช้สูตร 5 ด้านบนมา วัตถุเริ่มอยู่นิ่ง วัตถุเริ่มนิ่งเร่ง 3 เมตร เป็นเวลา 5 วินาที หาระยะทางการเคลื่อนที่ ทำไง น้องจะอะไร มี 5 สูตรอ่ะ v เท่ากับ u บวก at s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2แต่พี่เขียน 4 นะ ใช้ 4 ก็พอ สูตรที่ 5 แบบไม่ค่อยได้ใช้อะอะไรเนี่ย u บวก v ส่วน2คูณ t แล้วก็ v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก 2 a เนาะ มา น้องจะใช้สูตรอะไร มีความเร่ง มีความเร่ง เร่ง มีความเร่ง เป็นเวลา 5 วิ มีวินาที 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 หาระยะทางการเคลื่อนที่ หาระยะทางการเคลื่อนที่ เห็นสูตรแล้วเนาะ ต้องใช้สูตรนี้ ความ ให้หยุดนิ่งคืออะไร หยุด เริ่มจากหยุดนิ่ง u เท่ากับ 0 จากสูตร s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2ก็จะได้ว่าอะไร u มีค่าเป็น0เป็น0คูณ t บวก1ส่วน2 a ใช้เป็นเท่าไหร่ดี ใช้เป็น3นี่ความเร่งให้มา3 t เป็น5กำลัง2เนาะ0คูณ t ได้0ตัดไปเลย ก็เหลือ1ส่วน2คูณ3คูณ25 5กำลัง2 25เนาะ5คูณ5กลายเป็นอะไร2ตัด25ได้ 12.5 12.5คูณ3ได้ 37.5 เมตร เข้าใจเนาะ ไปไวๆเลย ไปกลับจาก A ไป B อ่ะ A ไป B และกลับมา A ทาง 40 เมตร จงหาระยะทางรวม ไปกลับจาก A ไป B และกลับมา A ระยะทาง 40 เมตร มาทำไง ก็คือ A อ่ะ A เอาให้เข้าใจ A ไป B เนาะ แล้ว B ก็กลับมา A รวมคือ 40 ระยะทางรวมก็คือเท่าไหร่ ให้มาแล้ว 40 ก็คือ A ไป B เสร็จปุ๊บ B กลับไป A ระยะทางรวม 40 เมตร 40 เมตร การกระจัดเห็นไหม กลับมาที่เดิม การกระจัดมีค่าเป็น 0 เมตร อัตราเร็วเฉลี่ยก็คือ v เท่ากับ s ทั้งหมด ส่วนเวลา ใช้เวลาไป 4 วินาทีกับ 6 วิ รวมกันเป็นเท่าไหร่ เวลาทั้งหมด วัน v เท่ากับ s ทั้งหมดมีค่า 40 t ทั้งหมดมีค่า 10 0 0ตัด0เป็น v เท่ากับ 4 เมตรต่อวินาที ต่อไปความเร็วเชิงเวกเตอร์เฉลี่ยหรือว่าความเร็วหาไง v เท่ากับ s ส่วน t ทั้งหมด แล้วน้องจะรู้ว่า s ทั้งหมดคือการกระจัด s เวกเตอร์คือการกระจัด และการกระจัดเราหาค่าได้0ก็กลายเป็น 0 ส่วน t 0 เศษเป็น 0 ส่วนแล้วก็จะได้ 0 นะเพราะฉะนั้น v เท่ากับ 0 เมตรต่อวินาที v เฉลี่ย ต่อไปข้อสุดท้ายเนาะก่อนจบก่อนลา รถมีความเร็วต้น 12 เมตร เร่งเพิ่ม 4 เมตร เป็นเวลา 3 วินาที จงหาความเร็วสุดท้าย เดี๋ยวพี่ให้น้องคิด เดี๋ยวพี่คิดจุด ให้สูตรให้ v เท่ากับ u บวก at s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2 s เท่ากับ v บวก u หรือ u บวก v ส่วน2คูณ t v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก 2as น้องก็ใช้สูตรเลยคิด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  มีความเร็วต้น มีความเร่ง มีวินาที เอาสูตรอะไรดี หาความเร็วสุดท้าย เห็นแล้วเนาะปุ๊บ คิดเลย จาก v เท่ากับ u บวก at ความเร็วต้นมีค่าเท่าไหร่ 12 a มีค่าเป็น 4 t มีค่าเป็น 3 คูณกันเป็น3คูณ4เป็น12 12บวก12 v เท่ากับ24 เมตรต่อวิ จบ สรุปคืออะไร สรุปจากสูตรว่า ความเร็วคงที่ใช้ v เท่ากับ s ส่วน t แต่ว่าถ้าความเร่งคงที่ใช้ 5 สูตร แต่พี่เขียนแค่ 4 สูตรเนาะ เพราะว่าไอ้สูตร vt ไม่ต้องจำหรอก แล้วก็ไปทบทวนมานะว่า การแบบสเกลาเวกเตอร์ อ่ะให้นี้อีกอันหนึ่ง พี่จะถามว่าวงกลม 1 วง รัศมี5พี่ให้หาระยะทางหาไง ทางกลับวงกลมวนกลับมาสู่ที่เดิม ระยะทางการกระจัด อ่ะน้องอยู่แล้วเนาะว่าวนกลับมาที่เดิมการกระจัดเท่ากับ0ระยะทางหาไง จากสูตรพื้นที่วงกลมไง2พาย r กลายเป็นอะไร ก็จะกลายเป็น2คูณ22ส่วน7คูณ5ก็จะกลายเป็น44คูณ5หาร7 5 4 20 5 4 20เป็น222หาร7อันนี้คือระยะทาง จบ ก็ไปทบทวนเนาะว่าสูตรที่ต้องจำเนี่ย ต้องจำ อันนี้พี่ก็ไปดูอันนี้ก็การเปลี่ยน หน่วยการเปลี่ยนหน่วยก็สำคัญมากเลยแบบโจทย์ถามอะไรเปลี่ยนหน่วยอะไรอันนี้แค่พื้นฐานเดี๋ยวพี่มาเจาะลึกที สูตรพื้นฐานถ้าเกิดมีความเร่งคงที่ต้องใช้สูตรพวกนี้ จำให้แม่นสูตรพวกนี้ แล้วพี่ก็มาฝึกคำนวณ เอาวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ ขอให้น้องโชคดีนะแบบมาตั้งใจเรียนแบบนี้ก็แบบ นำหน้าคนอื่นมาตั้งแต่ต้นแล้วไปลาก่อนทุกคน